ประเด็นเรื่องไฟเซอร์เนี่ยนะฮะ ที่มันเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นมาก่อนหน้านี้แล้ว ที่ คุณทักษิ
ค่ะ
ณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็ไปอยู่ที่นู่นบ้างที่นี่บ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แกก็ไปใช้เวทีคลับเฮาส์เนี่ย
ค่ะ
สร้างประเด็นทางการเมืองขึ้นมาตั้งแต่วัคซีนทำไมไม่ไปเจรจาตรงนู้นตรงนี้เอาตั้งแต่สปุตนิกเลย
อืมอืม
นะ มามีอะไรบอกเดี๋ยวผมช่วย
อืม
นะจะใช้ connection ส่วนตัวความสนิทคือประมาณว่าคนนั้นผมก็สนิทคนนี้ผมก็สนิทนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปเจรจาวันรุ่งขึ้นนี่ข่าวออกเลยว่า กระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยเจรจากับทางรัสเซียแล้วแล้วท่านประธานาธิบดีปูตินแบบโอเค
ค่ะ
cigarette นะ โอเค
<laughs>
cigarette เลยจะขายให้ไทย
ด้วยความสัมพันธ์ที่แนบแน่น
ความสัมพันธ์ที่แน่นคือไม่ต้องใช้ connection ของคนนอกเลย นะ
อืมอืม
อันนี้เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ไม่หยุดอีก
ไม่หยุดค่ะ
มาพูดเรื่องไฟเซอร์ในคลับเฮาส์ล่าสุดเมื่อ2 วันก่อน
ใช่ค่ะที่ไปพูดถึงวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยนะคะก็พูดประมาณว่าตอนเนี้ย มีคนได้ใช้วัคซีนไฟเซอร์แล้วนะคะคือพยายามจะให้ข้อมูลประมาณว่าไม่จริงหรอกที่บอกว่าวัคซีนไฟเซอร์ยังมาไม่ถึงประเทศไทยอ่ะเพราะว่ามีการรายงานว่า วัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยมีการใช้ในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะก็เลยโอ้โหเป็นประเด็นกันมากมายเพราะว่าคือกรณีของวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเป็นหนึ่งยี่ห้อ
ครับ
ที่กลายเป็นกระแสและเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องและมีคนพยายามจะบอกว่าไฟเซอร์นี่คือดีที่สุดในโลกทำไมรัฐบาลไทยไม่เอาวัคซีนไฟเซอร์มาฉีดให้กับคนไทยเอาวัคซีนห่วยๆถูกๆมาฉีด ไฟเซอร์นี่ถูกยกเอามาเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นจึงเป็นประเด็นที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะได้หยิบเอาเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์มาปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในประเทศไทยไปฟังประโยคนี้ชัดๆจากทักษิณชินวัตรหรือว่าโทนี่วูดซัมค่ะ
วันนี้ไฟเซอร์เนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูเว็บไซต์เนี่ยประเทศไทยมีไฟเซอร์เข้ามาแล้วแต่เป็น emergency เข้ามาไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าคงไม่มาก คงเอามาใช้กัน ไม่กี่คนนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเพราะว่ามันในวันนี้ใครอยากรู้ใครขายอะไรที่ไหนเนี่ยมันข้อมูลมันไม่เป็นความลับแล้ว
ครับเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะว่าเขารู้กันหมดแล้วนะข้อมูลไม่ได้เป็นความลับอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็พอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
แม้คนระดับอดีตนายกรัฐมนตรีพูดเนี่ยนะก็มีแฟนคลับไม่น้อยอยู่มาหรอกนะฮะ คนก็จริงหรือเปล่า
คือมันเกิดเป็นกระแสเลยนะ
ใช่เป็นกระแสเลย
ค่ะ
เหมือนกับทำไมรัฐบาลไทยหนึ่งรัฐบาลไทยปกปิดข้อมูล นะปกปิดหรือไม่รู้คนไม่เชื่อรัฐบาลไม่รู้ปกปิดนะมีการเอาเข้ามาใช้ก็แสดงว่าโอ้โหเอาเข้ามาเฉพาะคนบางกลุ่มบางพวกสิชาวบ้านก็ให้ใช้วัคซีนไม่ดี
อืม ค่ะค่ะ อืม
คือพูดบนพื้นฐานกระแสโจมตีที่ว่าวัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ยสู้ไฟเซอร์ไม่ได้ซึ่ง ไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
คุณหมอยืนยันทั้งหมอไทยทั้งหมอต่างประเทศในวันนี้เรามีคลิปให้ดู
อืม
นะเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่จริงแต่เนี้ยเขาพูดบนพื้นฐานของกระแสที่เกิดขึ้นว่าไฟเซอร์นี่แหมมันเป็นวัคซีนที่สุดๆแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือทักษิณพยายามจะ discredit วัคซีนที่ไทยเอามานะคะเพราะเขาบอกว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมไทยถึงเลือกวัคซีน2ยี่ห้อนี้เพราะทั้งโลกเนี่ยรู้กันหมดเลยว่า
อืม
วัคซีนถ้าจะให้ดีต้องไฟเซอร์กับโมเดอร์นา
อืม
หรือถ้าจะเอาของจีนเนี่ยต้องเป็นซิโนฟาร์มเท่านั้นทำไมไทยเลือก2ยี่ห้อนี้
อืม
คืออันนี้พยายามจะ discredit อย่างมากเลยว่า เราเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ต่อให้วันสมมุตินะคุณนันทิยา ถ้ารัฐบาลไทยได้ไฟเซอร์มาก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะต้องมีประเด็นว่ารัฐบาลไทยทำไมเอาไฟเซอร์มา
อืม
มันเก็บยากนะ
อืม
ก็จะมีช่องติแบบนี้แล้วถามว่าคุณทำไมไม่ถามรัฐบาลอังกฤษทำไมเอาแอสตราเซเนกาล่ะ
<laughs>
อังกฤษเขาก็ใช้แอสตราเซเนกาทั้งประเทศเหมือนเราเนี่ยแหละแล้วเขาก็เปิดคอนเสิร์ตกันโดยที่ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วไง
ค่ะ แล้วก็หลายประเทศก็ใช้แอสตราเซเนกาค่ะเพราะว่าแอสตราเซเนกามีผู้ใช้มากที่สุดในโลก
อืม
สถิติตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้วคือมันไม่ได้แปลว่าวัคซีนที่เราใช้เนี่ยมันแย่มากขนาดนั้นแต่มีคนพยายามที่จะด้อยค่าว่าอะไรก็ตามที่ไทยเอามาห่วยหมด
อ่า
อะไรที่ไทยไม่ได้เอามาอันนั้นคือดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ
ก็อย่างที่ผมบอกไงว่าวัคซีนที่ไม่ดีคือวัคซีนที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะยึดชื่ออะไรก็ตาม
โอ้แย่มากอันนี้นะคะทีนี้พอเกิดเป็นกระแสขึ้นมาเนี่ยกระแสด้านหนึ่งก็เชื่อโทนี่เชื่อทักษิณ
นะ ฮะ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็พยายามจะหาข้อมูลไปถามว่าเอ๊ะในแผนที่ที่ทักษิณเนี่ยมีการอ้างถึงว่ามันมีแผนที่ที่ทางอะไรอะทางไฟเซอร์เนี่ยเขามีการระบุเอาไว้เลยว่าวัคซีนของเขาเอาไปใช้ที่ไหนบ้างเนี่ยแล้วผมก็เห็นเลยว่าประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ ในแผนที่นั้นของทางไฟเซอร์ด้วยเช่นเดียวกันคนก็ไปตรวจสอบรวมถึงตรวจสอบกับนิวยอร์กไทมส์ด้วยนะคะเมื่อเกิดเป็นกระแสขึ้นมาเมื่อวานนี้ทางบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดเอาของไฟเซอร์ก่อนนะคะเดี๋ยวแผนที่เราค่อยว่ากัน บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดได้มีการออกแถลงการณ์ค่ะโดยบอกว่าตามที่ได้มีข้อความปรากฏเกี่ยวกับวัคซีนโควิดของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคในประเทศไทยจากหลายแหล่งข่าวและสื่อออนไลน์หลายแห่งบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดขอเรียนชี้แจงเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและการดำเนินงานรวมถึงจุดยืนบริษัทนะคะ ไฟเซอร์มุ่งมั่นยืนหยัดที่จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในประเทศต่างๆให้คนทั่วโลกรวมถึงคนไทยได้สามารถเข้าถึงวัคซีนได้อย่างเท่าเทียมในภาวะการระบาดขณะนี้ไฟเซอร์จำเป็นจะต้องมุ่งจัดลำดับความสำคัญโดยมุ่งเน้นการส่งมอบวัคซีนผ่านหน่วยงานรัฐบาลแห่งชาติเท่านั้นอันนี้ชัดเจนประเด็นแรกนะคะไฟเซอร์จะมีการซื้อขายผ่านรัฐบาลแห่งชาติเท่านั้น ในขณะที่ไฟเซอร์อยู่ระหว่างการทำงานและหารืออย่างต่อเนื่องกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเตรียมการจัดหาวัคซีนโควิดให้กับคนไทย เราขอรับรองว่าไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคไม่มีนโยบายจัดจำหน่ายวัคซีนผ่านตัวแทนหรือตัวกลางใดๆทั้งนี้ จนถึงปัจจุบันไม่เคยมีการนำเข้าวัคซีนโควิดผ่านสำนักงานในประเทศไทยแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะ
อันนี้
นี่เป็นคำยืนยันของไฟเซอร์ค่ะ
นี่เป็นเอกสารเป็นทางการของบริษัทเขาเลย
ค่ะ
นะครับเพราะเนี่ยก็ต้องชั่งดูว่าระหว่างคนที่เป็นครั้งหนึ่งเป็นนักการเมือง
ค่ะ
นะเคยพูดอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วกับบริษัทที่เขาจะต้องทำมาค้าขายแบบ ตามหลักการการค้าสากลเนี่ย เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขายืนยันว่ายังไม่เคยมีนำเข้ามาเนี่ยจะเชื่อใครนะครับ